ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้แล้วก็มาอยู่ในแบบ Arena:Tower Defense อย่างเช่นเคยนะฮะวันนี้นะเราก็จะมาสอนวิธีเอา badge ใหม่กันนะฮะซึ่งเป็น badge ที่มาพร้อมกับอัปเดตเมื่อคืนนี้เลยนะก็เมื่อคืนอัปเดตมาแล้วผมก็ได้ก็ไม่ได้สรุปอัปเดตนะเพราะว่ามันดึกแล้วนะแล้วก็ขี้เกียจสรุปด้วยนะเพราะมันเป็นอัปเดตแค่อัปเดตเล็กๆเองนะซึ่งก็แทบไม่มีแทบไม่มีอะไรสำคัญเลยนะโอเคนะก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง badge กันเลยนะฮะ badge ที่อัปเดตใหม่เข้ามาก็คือ badge ที่มีชื่อว่า Call of the Night นะฮะก็คือเป็นแบบว่าเป็นแบบที่มีแบบว่ารูปเคียวกับเออรูปพระจันทร์อยู่นะโอเคนะก็วันนี้เราก็จะมาสอนทำกันนะว่าแบบนี้ทำยังไงกันแน่นะซึ่งแบบนี้นะถ้าเกิดเราทำได้นะฮะเราจะปลดล็อก skin นะฮะ skin ที่เราจะได้ก็คือ skin ที่มีชื่อว่านี่ฮะ เป็น skin Reaper แบบเวอร์ชัน vampire นะเป็นประมาณนี้ผมยังไม่ได้กดรับนะเพราะว่าผมเออจะเก็บไปทำคลิปนะโอเคแล้วก็ประมาณนี้เลยนะก็คือเป็นแบบที่ถ้าเกิดปลดล็อกแล้วเราจะได้ skin vampire ของ Reaper มานะซึ่งแบบนี้นะฮะอยู่ได้ถึงสิ้นเดือนตุลานะฮะก็คือแบบว่าสามสิบเอ็ดตุลาถ้าเกิดหลังจากสามสิบเอ็ดไปแล้วมันก็จะหาไม่ได้อีกแล้วสำหรับแบบอันนี้นะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะซึ่งผมก็มีคลิปเล่นจริงแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาให้ทำให้ดูก่อนว่ามันทำยังไงสำหรับแบบนี้นะโอเคนะก็มาเริ่มกันเลยก็คือแบบนี้ค่อนข้างจะ simple มากๆเลยนะก็คือด่านที่คุณจะต้องเล่นนะฮะก็คือคุณต้องเล่นในด่านเออ Alpha Road นะฮะแล้วก็โหมดอะไรก็ได้แต่ว่าแนะนำให้ไม่เกิน hard นะเพราะว่าเราต้องใช้ฟาร์มนะเป็นประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้ไปดูกันเลยนะโอเคไปดูกันนะ โอเคนะก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะก็วิธีทำแบบนี้แบบง่ายๆเลยนะฮะก็คือเราต้องเล่นโหมดตามที่บอกแล้วก็ วิธีนะฮะก็เราเพียงแค่ต้องทำ Reaper นะฮะเดี๋ยว ให้ Reaper กลายเป็นเลเวลตันนะฮะแต่ว่ายังไม่พอนะก็ก่อนที่ Reaper จะกลายเป็นเลเวลตันนะฮะเราต้องสังเวยสองตัวให้ Reaper ก็คือเราจะต้องสังเวย Excel เลเวลหกให้ Reaper มันกินเข้าไปนะ แล้วเราก็ต้องสังเวย Sniper เลเวลหกให้ Reaper กินเข้าไปเช่นกัน และจากนั้นก็กดอัพ Reaper ให้มันกลายเป็นเลเวลตันแล้วก็กินไอ้สองตัวนี้ที่เป็นเลเวลหกเข้าไปนะฮะ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเลเวลตันแล้วนะซึ่งใช่มีแค่นี้แหละ <laughs> ใช่ ใช่ฮะคือเราแค่ต้อง ทำ Reaper เลเวลตันแล้วก็ให้ Reaper เลเวลตันนะฮะกิน Excel เลเวลหกแล้วก็กิน Sniper เลเวลหกไปแต่ว่ายังมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกนะก็คือการที่ Reaper จะกินไอ้สองตัวนี้ได้เนี่ยและแบบนี้มันจะทำงานเนี่ย มันจะต้องเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีนะก็คือเราจะต้องอัพ Reaper ตอนเวลาเที่ยงคืนเป๊ะๆนะฮะถึงจะสามารถกินสองตัวนี้แล้วมันกลายเป็นแบบนี้ได้เป็นประมาณนี้ก็คือต้องทำแบบเมื่อกี้แต่ตอนเวลาเที่ยงคืนพอดีเลยนะก็คือแบบว่าตอนศูนย์ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นะฮะก็คือเที่ยงคืนไม่มีไม่มีหนึ่งนาทีนะก็คือเที่ยงคืนพอดีเป๊ะๆเป็นประมาณนี้นะทำในโหมด sandbox ไม่ได้นะเราต้องทำในโหมดปกติซึ่งเราก็ต้องแบบว่าเล่น endless นะนะเป็นประมาณนี้โอเคนะก็ซึ่งถ้าเกิดแบบว่าคุณไม่รีบอะไรมากนะคุณก็แค่รอเที่ยงคืนแล้วก็ทำได้เลยนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณรีบนะคุณสามารถหลอกเกมนี้ได้นะก็คือ เกมนี้มันสามารถอ่านเวลาที่เครื่องเราได้นะก็คือเกมนี้มันรู้ว่าเราอยู่เวลาที่เท่าไหร่นะแล้วก็ time zone อะไรนะซึ่งเราสามารถหลอกได้โดยการปรับ time zone นะฮะก็คือแบบว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะโอเคนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับวิธีหลักแล้วนะก็คือวิธีหลักก็แค่คุณต้องรอเที่ยงคืนแล้วก็ทำตอนเที่ยงคืนง่ายๆ simple นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณรีบนะคุณสามารถใช้วิธีหลอกเกมนี้ได้นะก็มันจะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะฮะก็คือมันจะเป็นการเล่นกับ time zone บนโลกใบนี้ก็คือประเทศแต่ละประเทศเนี่ยจะมีเวลาที่ไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าโลกมันใหญ่เวลาเดินไม่เท่ากันนะซึ่งมีวิธีที่เราสามารถใช้แอป วี พี เอ็น ไปที่เป็นที่เป็นของประเทศที่เวลาใกล้เที่ยงคืนพอดีนะก็แบบว่าสมมุติแบบว่าตอนนี้สมมตินะก็คือแบบว่าสมมุติตอนนี้แคนาดาอยู่ที่ห้าทุ่มใช่ไหมแล้วก็มุด วี พี เอ็น ไปที่แคนาดานะฮะแล้วก็อัพ Reaper ตอนแคนาดาห้าทุ่มพอดีเป็นประมาณนี้หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่า วี พี เอ็น นะฮะสำหรับคนที่เครื่องเออค่อนข้างจะรุ่นใหม่หน่อยนะก็คือกดเข้ามาที่ตั้งค่านะฮะแล้วเราก็ต้องไปที่นี่ฮะ เวลาและวันที่แล้วก็มันจะมีให้เลือกเขตเวลาอยู่นะเนี่ยเราปิดเราปิดตั้งเขตเวลาอัตโนมัติเนี่ยแล้วเราสามารถเลือกเขตเวลาเองได้นะฮะเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปอยู่ time zone ประเทศไหนนะซึ่งเราจะต้องเลือกประเทศที่ใกล้เที่ยงคืนมากที่สุดแล้วก็เวลาให้เราสามารถทำฟาร์มอะไรได้พอดีแล้วก็อัพ Reaper ตอนเที่ยงคืนได้พอดีนะเป็นประมาณนี้ก็คือแบบว่าสมมติเนี่ยสมมติผมจะตั้งเป็นกวมนะฮะเนี่ยผมตอนนี้ก็คือเวลาสี่โมงเย็นนะเป็นประมาณนี้ก็คือเราต้องหาประเทศที่เออเวลาใกล้เที่ยงคืนให้ได้มากที่สุดนะฮะ แล้วก็มีเวลาให้เราฟาร์มด้วยนะฮะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็ทำตอนเวลาประเทศนี้เป็นเที่ยงคืนพอดีเป็นประมาณนี้นะซึ่งอันนี้มันจะค่อนข้าง advance หน่อยนะถ้าเกิดคุณคุณไม่รู้วิธีทำอะไรแบบนี้หรือว่าฟังแล้วงงนะฮะง่ายๆเลยฮะไม่ต้องปรับอะไรรอเที่ยงคืนของประเทศไทยนี่แหละก็คือรอใกล้ๆเที่ยงคืนประมาณห้าทุ่มครึ่งเนี่ยคุณเริ่มกดเล่นได้เลยนะแล้วก็เริ่มไปทำฟาร์มทำฟงทำฟงทำฟาร์มอะไรแบบนี้แล้วก็เริ่มมาทำแบตตอนที่ จะเที่ยงตอนที่เที่ยงคืนพอดีเลยเป็นประมาณนี้นะโอเคอันนี้จะสำหรับคนที่แบบว่ารีบนะก็คือแบบว่าอยากเออแบตตอนนี้เลยแบบว่าไม่อยากไม่อยากรอถึงเที่ยงคืนอ่ะก็สามารถใช้วิธีแบบว่าปรับ time zone ได้นะฮะปรับ time zone นะฮะไม่ใช่ปรับเวลาปกตินะถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราปรับเวลาแบบดื้อๆแบบนี้เลยเนี่ยปรับไม่ได้นะเราต้องปรับ time zone ประเทศนะเป็นประมาณนี้โอเคผมจะตั้งกลับไปในอัตโนมัติแล้วกันนะโอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับวิธีได้แบตก็คือง่ายๆเลยถ้าเกิดใครไม่อยากอ้อมนะก็คือแค่รอเวลาเที่ยงคืนแล้วก็ทำนั่นแหละเป็นประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยสำหรับคลิปที่เราเล่นกันนะ โอเคนะก็เข้ามาสู่ใน map กันแล้วนะฮะอันนี้ผมมากันสองคนนะฮะเพราะว่าจะได้ได้แบบพร้อมกันสองคนเลยนะแต่ว่าคุณสามารถโซโล่ได้นะก็คือคุณแค่ต้องต้องมีแบบว่า Reaper ต้องมี Excel ต้องมี Sniper ในช่องเก็บของแต่ว่าที่เหลือเนี่ยคุณจะเอาตัวอะไรมาก็แล้วแต่คุณเลยนะขอแค่มันสามารถกันบ้านแล้วก็ทำให้ Reaper มันตันได้พร้อมกับตัวอื่นๆที่กินเข้าไปเนี่ย ตอนเที่ยงคืนพอดีเป็นประมาณเนี่ยนะก็ใช่แหละก็มาคนเดียวได้แต่ว่าผมเออ อยากเกิดได้แบบสองคนนะก็เลยเอาเพื่อนมาด้วยนะเป็นประมาณนี้โอเคนะก็ตอนแรกเราก็ผมก็จะกันบ้านตามธรรมดาเลยนะคือมันไม่มีอะไรพิเศษเลยก็แค่ตอนที่อัพ Reaper เนี่ยให้มันกินสองตัวนั้นเฉยๆตอนเที่ยงคืนแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็คือปกติเลยนะซึ่งตอนนี้ผมปรับ time zone อยู่นะก็คือตอนนี้ผมหลอกเกมอยู่ก็คือตอนนี้เวลาจริงของผมเนี่ยคือประมาณห้าโมงเช้าแต่ว่าตอนนี้ผมปรับ time zone อยู่ที่ แคนาดานะฮะตอนนี้มีผมอยู่ประมาณห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มสี่สิบนะเป็นประมาณนี้ซึ่งเอาจริงๆเอ่อถ้าเกิดคุณไม่รีบนะคุณก็สามารถแบบว่ารอเที่ยงคืนของประเทศไทยแล้วก็ทำตามปกติได้เลยนะก็คือแบบว่าเริ่มเล่นตอนประมาณแบบว่าห้าทุ่มครึ่งแล้วก็อัพ Reaper ตันตอนประมาณกินสองตัวนั้นอัพ Reaper ตันแล้วก็กินสองตัวนั้นตอนประมาณเออเที่ยงคืนพอดีเป็นประมาณนี้นะแต่ว่าอันนี้รีบก็เลยหลอก time zone นิดหน่อยนะเป็นประมาณนี้ก็ Guardian กับตัวอื่นๆไม่บังคับนะขอแค่มีไอ้สามตัวนั้นมาให้มันกินก็พอนะกับ Reaper ด้วยนะโนรวม Reaper กลายเป็นสามตัวเป็นประมาณนี้นะโอเคนะก็ตอนนี้ผมก็แค่อัพฟาร์มแล้วก็วางไมล่าแล้วก็ทำ Fire Mage กันบ้านไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรพิเศษเลย ซึ่งทุกคนนะฮะก็คือแบบว่าคนที่จะได้ badge เนี่ยจะต้องทำ Reaper ที่เป็น vampire เป็นของตัวเองนะก็คือเราจะต้องทำ Reaper ที่กินไอ้ Excel กับไอ้ Sniper เนี่ยเป็นของตัวเองนะถ้าเกิดเพื่อนทำ Reaper ให้มันกลายเป็นร่าง vampire ได้แล้วเนี่ยแต่ว่าเราไม่ทำเนี่ยเราไม่ได้ badge นะเราต้องทุกคนที่อยากได้ badge เนี่ยจะต้องมี Reaper ทำเป็นของตัวเองเป็นประมาณนี้นะคือให้เพื่อนมาวาง Excel กับ Sniper ให้มันกินได้นะแต่ว่าคนที่จะได้ badge จะต้องเป็นเจ้าของ Reaper ตัวที่เป็นร่าง vampire แล้วก็กดอัพด้วยตัวเองเท่านั้นนะเป็นประมาณนี้แล้วก็เพื่อความชัวร์นะฮะเวลาคุณมาหลายคนแนะนำให้เออทุกคนปรับ time zone ให้มันกลายเป็น time zone เดียวกันไปเลยนะฮะแล้วก็แบบว่าทำพร้อมๆกันนะเป็นประมาณนี้ก็อย่าเลยเที่ยงคืนแล้วก็อย่าทำก่อนเที่ยงคืนไม่งั้นเจ๊งเลยนะฮะเป็นประมาณนั้น แต่เวลาเรามาเราก็ต้องเผื่อเวลาให้เราฟาร์มนิดนึงนะเป็นประมาณนี้ซึ่งตามปกติถ้าเกิดคุณแบบว่าใช้แบบว่าวิธีการ speedrun แบบที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็มันก็จะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีก็สามารถเสร็จทำ Reaper ได้เลยเป็นประมาณนี้ โอเคนะตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนหน้าที่แล้วนะก็คือเอา snipe มาช่วยแบบว่า Fire Mage อีกทีหนึ่งนะเป็นประมาณนี้ก็ฟาร์มผมจะไม่ค่อยเน้นฟาร์มเยอะนะเพราะว่าแบบว่าผมเป็นกันเรียกว่าคนกันบ้านนะก็ต้องทำฟาร์มว่าประหยัดประหยัดหน่อยนะส่วนอีกคนหนึ่งก็ทำฟาร์มได้ยาวๆเลยเป็นประมาณนี้นะก็ตอนนี้ก็แค่ทำก็เรียกว่าแนวป้องกันสลับกับทำฟาร์มนะส่วนอีกคนนึงถ้าเกิดมากันหลายคนก็คนอื่นก็ไปทำฟาร์มของตัวเองเลยก็ได้เนี่ยเป็นประมาณนี้โอเคนะก็ตอนนี้ผมก็จะ เอาฟาร์มไปเรื่อยๆนะแล้วก็ทำแบบว่า รอรอเงินไปเรื่อยๆเป็นประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากก็แค่เป้าหมายหลักของเราก็คือทำให้ Reaper มันกิน Accel Level หกกับ Snipe Level หกตอนเที่ยงคืนพอดีมีแค่นี้นะฮะส่วนอย่างอื่นก็เหมือนเกมธรรมดาเลยนะ โอเคนะตอนนี้เขาก็จะเริ่มมาวางตัวแบบว่าเตรียมไว้ก่อนแล้วนะก็คือเตรียมที่จะทำแบบว่า Reaper ตันเป็นร่าง vampire นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำนะเพราะว่าตอนนี้ยังเพิ่งห้าทุ่มกว่าๆเองนะโอเคนะก็ ตอนนี้ผมก็จะโอเคนะตอนนี้มอนมันเริ่มหลุดแล้วนะเพราะผมเออเนี่ยวางแนวป้องกันอ่อนไปหน่อยนะก็เดี๋ยวผมจะวาง Reaper มาช่วยกันอีกทีหนึ่งนะก็ตอนนี้อาจจะเสียวๆหน่อยก็ถ้าเกิดเออคุณเล่นคุณเล่นกับเพื่อนก็สามารถ play safe กว่านี้ได้นะก็คือแบบว่าทำไฟ mage กับเออทำ snipe ให้มันเยอะๆหน่อยนะเป็นประมาณนี้นะ โอเคนะตอนนี้ผมก็จะทำ Reaper ให้มันกลายเป็นเลเวลเลเวลสี่นะฮะก็ไม่มีไม่มีอะไรมากฮะก็แค่ รอไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้รอเที่ยงคืนนะเพราะว่าตอนนี้ฟาร์มของหลายๆคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะหมายถึงอีกคนหนึ่งนะส่วนผมก็จะทำฟาร์มของผมให้มันเออพอมีเงินนะฮะเป็นประมาณนี้โอเคนะก็ไม่มีอะไรมากก็แค่รอเที่ยงคืนเลยนะเพราะว่าตอนนี้เราฟาร์มค่อนข้างจะแข็งแล้วนะแล้วก็แนวป้องกันก็จะค่อนข้างแข็งด้วยนะ โอเคนะก็ตอนนี้ก็ผมวาง Reaper มาค่อนข้างเยอะนะเอาจริง Reaper ที่สังเวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอา Reaper กิน Reaper เลยนะก็แค่เอา Reaper ตัวเดียวกิน Accel Level หกกับเอ่อ Sniper Level หกก็พอนะแต่ว่าที่ผมวาง Reaper เยอะเพราะว่าผมจะเอามากันบ้านนะเพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถทำเลเวลห้าได้นะเพราะว่าถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ยเราขายทิ้งไม่ได้ก็ถ้าเกิดทำแล้วทำเลยนะก็คือถ้าเกิดพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะก็ผมทำได้แค่สแปมเลเวลสี่ก็เลยมันก็จะมีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะเป็นประมาณนี้นะก็แค่รอเที่ยงคืนไปแล้วตอนนี้ประมาณห้าทุ่มกว่าๆนะฮะ โอเคนะ Moment of Truth กำลังจะมาแล้วนะฮะก็คือตอนนี้มีเวลาเมื่อกี้นะก็คือห้าทุ่มห้าสิบเก้าอีกหนึ่งนาทีจะเที่ยงคืนแล้วนะแล้วตอนนี้ก็เที่ยงคืนไปเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะบอกให้คนที่เขาวางเออ Reaper ที่จะทำ Reaper หรือ vampire เป็นคนแรกเนี่ยให้เขาอัพไปเลยเพราะว่าตอนนี้มี Accel เลเวลหกในระยะแล้วก็ Sniper เลเวลหกเรียบร้อยนะนี่ฮะก็อัพไปแล้วนะฮะพออัพเสร็จแล้วถ้าเกิดสำเร็จมันจะกลายเป็นท้องฟ้าสีดำซึ่งผมยังไม่ได้แบบผมจะรีบวาง snipe กับวาง Accel ของผมเองแล้วก็ทำของผมเองให้มันกลายเป็น vampire ด้วยนะแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยนะฮะได้ badge กันทั้งคู่เลยนะไปประมาณนี้ก็คือ เสร็จเรียบร้อยสำหรับแบบนี้นะก็คือการทำ Reaper ที่กิน Excel level หก Sniper level หก เที่ยงคืนพอดีเป็นประมาณนี้นะ ก็จะออกมาเป็นสภาพประมาณนี้เลย ซึ่งหน้าตาของ Reaper จะเหมือนธรรมดานะ แต่ว่าก็แล้วก็ได้แบตมาด้วยนะเป็นประมาณนี้ ซึ่งพลังทุกอย่างของ Reaper ก็เหมือนเดิมนะ <laughs> เป็นประมาณนี้นะสำหรับเอ่อการทำแบบนี้นะ ก็มีแค่นี้แหละก็แค่ทำแบบว่าตอนเที่ยงคืนพอดีกิน Excel level หกกิน Sniper level หกแล้วเราก็จะได้แบตเลยนะ เป็นประมาณนี้ที่การสำหรับคลิปในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบง่ายๆนะที่เอออาจจะงงหน่อยในช่วงแรกๆนะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้กันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ